ไอ้รถเป็นหยังครับ น้ำมันหมด น้ำมันหมดบ่ล่ะ น้ำมันหมด ไปอัน ให้ผมยันไว้ให้บ่ หรือว่าจะไปซื้อน้ำมัน ให้ผมพาไปซื้อน้ำมันบ่ ร้านซ่อมทางหน้าเขาปิดเด้อ ร้านนั้นเขาปิดแล้ว ร้านนั้นเขาปิด เขาบ่เปิดวันอาทิตย์ครับ อยู่มาแต่ไกลบ่ ฮะ โอ้ ไกล ร้านนั้นเขาบ่เปิดแม่นบ่ ร้านนั้นก็มีน้ำมันเด้
มีอยู่ เงินบ่ทันได้ไปกดนี่หว่า
โอ้ ครับ
ออมสินมันอยู่ทางนอกนี่มีบ่นี่
ออมสิน
เออ
ออมสิน ออมสิน ออมสิน
ใครจะไปกดเงิน
จะไปกดเงิน
เออ บ่เป็นหยังดอก สิค่อยไปดอก
เดี๋ยวผมยันไว้ให้
เออ
เดี๋ยวผมยันไว้ให้
ยันได้ติ
ยันได้ ยันได้
ยันแบบไหนด้วยเนาะ
ยัน
ไปที่
ครับ รถเด็กๆ น้ำมันหมด อันออกขวาให้จักหน่อยนะ เออ บักหล่า คันมีรถใหญ่มาโบกเด้อ โบกทางหลังให้เขาอันเลี้ยว เออ
ไป ไปนะ ก็เอาให้คนให้คน
ครับ ไป
ระวังรถ ระวังรถ รถ
ไป
เอาน้ำมันมาขวด
เบิ่ง เบิ่งรถเด้อ แม่นครับ
ทอนให้พี่ ทอนให้พี่
ครับ เท่าไหร่
เดี๋ยวก็ไปกดให้ 40 บาท เดี๋ยวจะไปกดให้
ครับผม เบิ่งเหี่ย เบิ่งเหี่ยแตก
โอ้ย เหี่ยแตก เหี่ยแตกเลยเด็กน้อยก็ได้
เบิ่งเหี่ยแตก บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมเลยเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมเลย
เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ครับ น้ำมันหมด เออ ที่ให้เงินเติมให้ก่อนนี่ เอา เปิดไปส่งเพิ่นลูก
ดีกว่ายันไปพุ่นละ ยันกลับไปกลับมา
ระวังรถไป มันสิติดอยู่หรอวะบัดนี้ ไปเจ้านำไปเอาเงินนะไป
ครับผม
มา มาขึ้นรถ
ออมสิน พ่อไปออมสินเด้
เออ
ครับ ครับ พาเด็กๆ มาตลาดนะครับ ผมก็มาจาก กำลังขายของเสร็จ กำลังจะกลับบ้าน นี่ ผมก็มาจอดอยู่นี่ครับ มาจอดรอคุณลุงแกไปกดเงินมาให้ แกไปกดเงินมาให้ ก็ขายอยู่ที่ตลาดเนี่ยครับ ใครรถน้ำมันหมดก็จะช่วยเหลือครับ
เจ้าอยู่บ้านไหนก่อ
บ้านเม็กดำ
อยู่เม็กดำเฮานี่ตัวนี้ก็ซั่น
ครับ บ้านอยู่หน้าวัดแหละบ้านผม
โอ้ โอ้
ฮู้จัก
ไคอยู่ ไคอยู่ ครับ พ่อคนใจดี ขอบคุณหลายๆ
ครับ
เอาหมดนั่นแหละ
บ่เป็นหยัง
เอาโลด เอาโลด
บ่เป็นหยัง เด็ก เวลามีตังค์กินขนมบ่ อ่ะ คนละ 20
คนละ 20
อ่ะ ไป เอาไปกินขนม
มือไหว้เอา เออ นั่น อ่ะ เนี่ย
ครับ
เออ ขอบใจหลายเด้อล่ะ
ครับ
เออ สิไปหายายก่อนพุ้นน่ะ ย่างมาอยู่นำทางพุ้นน่ะ
โอ้ ยายอั่น ให้ยายย่างมาน่ะ
เออ
จะเมื่อยเลยครับ ช่วยเด็กๆ ไปเมื่อกี้ รถกลับยางรั่ว โลกนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับผมเลยเนี่ย โลกใจร้าย โลกใจร้ายสำหรับคนหน้าตาไม่ดีครับ ระหว่างรอซ่อมรถ น้องเห็นเรากินกล้วยทอด สงสัยนางหิว อ่ะ กินไหม อ่ะ อ้าว โอ้ย เหมือนเจ้าอะไรนะ สักอย่าง เจ้าขาว นางนวล ดูนางกิน อร่อยฮะ เรียบร้อย ได้ของแล้วไปเลย ไม่สนเราด้วย กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว นั่น อร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมนางนวล อ่ะ กินแค่นี้พอ เดี๋ยวมันจะอ้วน พอแล้วเด้อ เข้าใจไหม พอแล้ว มันจะอ้วน กินเยอะไม่ดี ตาห้อย ตาละห้อย ตาละห้อยอ่ะ พอแล้ว